ชื่อหลุดดาราสาวเจ้าของบริษัทโดนพุ่งเป้า หลังนำรูปอั้มพัชราภาไปใช้งานนี้เรื่องใหญ่ เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตซะแล้ว เพราะล่าสุดนางเอกเบอร์หนึ่งของวงการบันเทิง อั้มพัชราภาได้เข้าปรึกษาทนายษิทรา หรือทนายตั้มหลังโดนแอบอ้างถ่ายภาพของตัวเองในโฆษณาสินค้าของดาราสาวท่านหนึ่ง แต่อั้มหมดสัญญาการเป็นพรีเซนเตอร์ไปแล้ว โดยทนายตั้มได้โพสต์ภาพพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า วันนี้คุณอั้มพัชราภามาปรึกษาข้อกฎหมายกับผมและทีมซิต้าลาฟิล์ม เธอแจ้งว่ามีบริษัทของดาราดังคนหนึ่งนำรูปคุณอั้มไปใช้บนกล่องผลิตภัณฑ์ทั้งที่หมดสัญญาแล้ว ทำให้คุณอั้มได้รับความเสียหาย เรื่องใหญ่แน่วิ งานนี้แม่รวยเองครับ หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย แต่ที่สะดุดจนต้องเป็นประเด็นคงหนีไม่พ้นชื่อย่อของเจ้าของสินค้าดังกล่าว โดยชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นกันว่า สินค้าตัวนี้ใช่ของดาราชอช้างหรือเปล่า ซึ่งเคยจ้างอั้มเป็นพรีเซนเตอร์เมื่อปี 2562 และคาดว่ายังเก็บไม่หมด ซึ่งทนายตั้มก็ได้เผยว่าให้ดูวันที่ผลิตเป็นหลัก เอาเป็นว่างานนี้จะวุ่นวายแค่ไหน แต่รับรองเรื่องใหญ่แน่วิ